สวัสดีครับ วันนี้เตย ดี ไอ วาย พามาดู วิธีการประกอบต่อโซลาร์เซลล์ แบบเล็กๆน้อยๆนะฮะหัดทำพอดีทางผู้รายงานก็เพิ่งได้ไปรับการศึกษาเรียนรู้ที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมนะฮะ การติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เบื้องต้นกับทางอาจารย์ตุ้ยนะฮะ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาก็ยังไม่จบนะฮะ แล้วก็วันนี้ก็สั่งอุปกรณ์จากทางเว็บออนไลน์สองเว็บมานะ เอามาหัดทำ เล็กๆน้อยๆไปก่อน ทางอาจารย์ท่านก็แนะนำว่าให้พยายามเอาอุปกรณ์ที่ราคาถูกๆมาลองทำดูก่อนนะ อาจจะเป็นคล้ายๆแบบชุดนอนนาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ผู้รายงานก็เอาแบบถูกๆมานะ อันนี้ พามาดูข้อมูลที่ทางผู้รายงานทำไปเพิ่งเสร็จแล้วนะฮะ เมื่อวานก็ทำไป อันนี้เป็นแผงไดอะแกรมแบบคร่าวๆนะฮะ แผงไดอะแกรมแบบคร่าวๆมาดูข้อมูลในการแผงก่อนนะ อันนี้เดี๋ยวพาไปดูแผง ผู้รายงานใช้แผงโซลาร์เซลล์ขนาดที่ สิบแปด โวลต์ สามสิบ วัตต์นะฮะ วี เอ็ม พี ก็คือ สิบแปด โวลต์ ไอ เอ็ม พี ก็ที่ หนึ่งจุดหกหก แอมป์นะ แผงโซลาร์เซลล์นู่นแผงอยู่อยู่ตรงนู้นฮะ แผงเดี๋ยวพาไปดูแผงนะฮะ พอดีจากแผงมาก็เดินสาย มาเข้าที่ตัวสวิตช์เบรกเกอร์ สวิตช์เบรกเกอร์ผู้รายงานต้องขออภัยก็ใช้เป็นสวิตช์แบบไฟ ธรรมดาราคาถูกๆนะ ที่จริงมันต้องเป็นสวิตช์ของ ไฟ ดี ซี แต่นี่ผู้รายงานก็เอาแบบถูกๆนะฮะ เอามาใช้ก็ สามสิบ แอมป์เพื่อไม่เป็นการตัดทดลองดูก่อนนะ อันนี้ทดลองเสร็จแล้วเอาจากสาย มาที่เข้าตัว สวิตช์ตรงนี้นะฮะ สวิตช์เบรกเกอร์ สายนี้ผู้รายงานก็ใช้สายสีดำนะ ใช้สายสีดำขนาดได้ให้ดูขนาดสาย สายสีดำธรรมดานี่แหละ ที่ หนึ่งจุดสอง นะฮะ หนึ่งจุดสอง ก็เป็นสายโซลาร์เซลล์จะแพงก็สายแบบถูกๆมาก่อน มาเข้าที่สวิตช์เบรกเกอร์เสร็จแล้วก็จากสวิตช์เบรกเกอร์มาเข้าที่ตัว solar charger solar charger ตัวนี้ก็ ราคาถูกๆอีกแล้ว ก็อยู่ที่ สามสิบ แอมป์นะ เป็น solar charger อะไรนะ พี ดับเบิลยู เอ็ม อ่า นี่มาดูที่ตรงนี้ มาดูที่แผงนี่ฮะไดเกมเข้า solar charger PWM สามสิบ แอมป์นะฮะ จากตัว solar charger ปุ๊บ ผู้รายงานก็จะ มาตรงนี้นะฮะเสร็จแล้วก็มาที่แบต แบตนี่จะเป็นแบตแห้งนะฮะแบตแห้งขนาดขนาด อันนี้เป็นแบตมือสองไม่ใช่มือหนึ่งนะก็สิบสองโวลต์ เจ็ดจุดสอง แอมป์ฮาวนะฮะ ก็แบตก็มาที่ตรงนี้ จากที่เกณฑ์การต่อนี่คือมันต้องต่อที่แบตแล้วก็มาเซตค่าตั้งค่าที่ตัว Solar Charger บี ดับเบิลยู เอ็ม ก่อน แล้วก็จะมีบวกมีลบนะฮะเสร็จแล้วตัวนี้ก็จะเป็นของแผงโซล่าตรงนี้ก็จะเป็นตัวโหลดที่จะเอามาตัวผู้รายงานก็มาเข้าตัวราง รางตัวนี้นะฮะที่เป็นตัวราง terminal ตัวนี้ ก็จะบวกลบเข้ามาเพื่อจะต่อไฟมาใช้ตัวนี้จะเป็นหลอดไฟ ตัว แอล อี ดี ผู้รายงานก็ซื้อมาก็รู้สึกมันบอกสี่สิบหรือห้าสิบวัตต์ไม่รู้นะ เดี๋ยวทีนี้ผู้รายงานและนี่คือแผงไดอะแกรมเดี๋ยวผู้รายงานพามาดูที่ แผงตอนนี้ แดดก็เป็นช่วงบ่ายแล้วนะบ่ายสามโมงกว่าๆไปแล้วนะฮะ ของวันศุกร์ที่สามสิงหาสองห้าหกเจ็ดนะตรงนี้ อันนี้จะเป็นแผง พอดีผู้รายงานก็ใช้แผงขนาดที่สามสิบวัตต์ สิบแปดโวลต์นะสามสิบวัตต์สิบแปดโวลต์ ตอนนี้แดดก็ไม่แรงเพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะทำมาดูที่ข้อมูลแผง ข้อมูลหลังแผงเนี่ยให้เห็นไหมเห็นข้อข้อมูลหลังแผงไหมให้ดูใกล้ๆเห็นไหม ก็ที่โมดูลของมันก็บอกว่า โซล่าสิบแปดโวลต์สามสิบวัตต์นะครับ วี พี เอ็ม สิบแปดโวลต์ ไอ เอ็ม พี หนึ่งจุดหกหก แอมป์นะข้อมูลหลังแผง ผู้รายงานก็ทดลองก็อันนี้แผงเดียวนะเป็นแผงเดียว ตัวนี้จะเป็นแผงเดียวเสร็จแล้วจากแผงก็เดินสาย เดินสายก็มาเข้าที่ตรงนี้เป็นชุดเล็กๆ เป็นชุดเล็กๆชุดชุดเล็กๆทดสอบนะฮะอ่าชุดเล็กๆทดสอบ นะฮะเดี๋ยวตอนนี้ผู้รายงานก็เปิดตัวนี้ข้อมูลมันชาร์จขึ้นมาพวกนี้ผู้รายงานตั้งเรียบร้อยแล้วนะ ตั้งที่อะไรนะที่ บี หนึ่ง เขาบอกว่าถ้าเป็นแบตนี่ก็แบตมันจะมี บี หนึ่ง บี หนึ่ง แบต แบตน้ำ บี สอง แบตเจลเอ้ย บี หนึ่ง แบตแห้ง บี สอง แบตเจล บี สาม แบตน้ำ แต่ที่จริงต้องเพิ่มแบตนะแบตลูกเดียวเพราะแบตตัวนี้มันก็ค่อยจะเสื่อมแล้วนะฮะ อันนี้ผู้รายงานก็ตั้งเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ข้อมูลการชาร์จจากแผงมาที่โซล่านี่มันที่ สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดหก นี่ให้ดู สิบสามจุดเจ็ด สิบสามจุดหก ก็ยังชาร์จอยู่ ก็มาที่นี่แล้วก็มาต่อโหลดไฟ อ่าทีนี้ผู้รายงานจะลอง อ่าเปิดไฟดูนะ แต่ว่ามันก็จะกินอยู่ตอนนี้มันอยู่ที่ สิบสามจุดหก ใช่ไหมฮะ เดี๋ยวพอโหลดไฟปุ๊บมันจะลงมาเหลือเท่าไหร่นะให้ดู อ่าเห็นไหมไฟติดแล้วก็สว่างอยู่นะ สิบสามจุดหก เหลือลงมาเป็น สิบสามจุดห้า นะตอนนี้มันวิ่งอยู่ สิบสามจุดห้า อันนี้คือจากแผงมาที่แบตนะ ที่มันโหลดกินอยู่ สิบสามจุดสี่ อ่ะลงมา สิบสามจุดสี่ ตอนนี้คือ จากแผง มาที่แบตที่แบตไปที่โซลาร์ charger charger ก็ไปที่หลอดไฟ อ่าทีนี้ลองผู้รายงานจะลองถอดไฟจากแบตนี่ฮะจะถอดไฟจากขั้วนี้จากแบตดูว่าเฉพาะไฟที่ของโซลาร์เซลล์เพียวๆเนี่ยมันจะกินอยู่ที่กี่โวลต์กี่แอมป์นะฮะอันนี้ผู้รายงานถอดนะ ถอดปุ๊บจะเห็นว่ามันจะ drop ลงมานิดนึงเห็นไหมอันนี้คือแดดแดดอ่อนๆนะอันนี้คือจากแผงแผงเดียวแผงขนาดที่สามสิบวัตต์สิบแปดโวลต์สามสิบวัตต์สิบแปดโวลต์นะฮะ ก็ตอนนี้มันกินอยู่เห็นไหมตัวเลขมันวิ่งมาอันนี้จากแผงเลยนะครับ สิบจุดห้า สิบจุดห้า นะฮะจากแผงวิ่งมาที่โซล่า สิบจุดสี่ วิ่งมาอยู่ประมาณเนี้ยที่มันโหลด สิบจุดห้า สิบจุดสี่ สิบจุดหก ก็ประมาณนี้ที่มันกินนะ เพราะนี่ไฟมันห้าสิบประมาณ สี่สิบห้าสิบ วัตต์ แอล อี ดี นะครับก็เห็นว่า ถ้าถ้าเราแบบแดดแรงๆจัดๆก็น่าจะสว่างอยู่นะฮะอันนี้คือจากแผงโดยตรงนะไม่มีแบตไม่มีอะไรเลยนะครับอันนี้พวกนี้ผู้รายงานถอดถอดขั้วแบตออกนะดับไปแล้วเห็นไหมฮะ เพราะว่า โวลต์มันเยอะวัตต์มันเยอะมันก็ไม่ไหวเพราะแดดมันอ่อน อ่าอันนี้ที่ผู้รายงานจะเสียบเข้าไปใหม่นะฮะดับไปแล้วเพราะว่าแดดมันอ่อนวัตต์มันสูงไป อ่าเสียบไปปุ๊บ ทีเนี้ยดูที่ว่าจะเป็นยังไงอันนี้เสียบกลับไปแล้ว คือโหลดโหลดมันก็ตัดไปเลยเพราะว่ามันไฟไม่พอมันก็โหลดตัดเพราะว่าตรงนี้มันมันอันนี้ไป อันนี้ก็เสียบขึ้นมาแล้วนะฮะตอนนี้มันก็ชาร์จตอนนี้เหลืออยู่ที่ สิบสามจุดสี่ เพราะนี้แดดก็ไม่แรงได้เท่าไหร่นะครับ ก็ต้อง หัดทำนะฮะตามที่ได้ไปรับการร่ำเรียนจากท่านอาจารย์ตุ้ยที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมสอนมานะครับยังไม่จบนะฮะยังไม่จบก็ต้องเรียนไปเรื่อยๆต้องมาพัฒนา วันนี้เตย ดี ไอ วาย ก็ลองมาหัดทำดูนะฮะ ก็เมื่อวานนี้ก็วาดไดอะแกรมก็ลองต่อวันนี้ก็เพิ่งจะมาต่ออีกทีหนึ่งเดี๋ยวก็จะ ต่ออีกแผงหนึ่งนะเดี๋ยวจะต่ออีกแผงหนึ่ง อีกแผงหนึ่งมาจะมาพ่วงกันเป็นแบบอนุกรมนะฮะอีกแผงมาต่อว่าอย่างอ่ามาแล้วเห็นไหมฮะ พอนี่มาปุ๊บมันก็ติดเห็นไหม พออ่าไฟมันได้อันนี้มันได้มันก็ติดมา สิบสามจุดสาม สิบสามจุดสี่ มันก็จะติดคือถ้าโหลดมันถึงเดี๋ยวผู้รายงานก็จะสั่ง สั่งตัวที่โหลดเราไปใช้ปิดไว้ก่อนฮะเพราะว่ากินกระแสเยอะอ่าปิดไป ปิดโหลดไปฮะตอนนี้ปิดโหลดไปก็ดับ ตอนนี้ก็คือไฟอ่อนๆชาร์จจาก แดด ที่แผงสิบสามวัตต์ สิบสามจุดแปด โวลต์ฮะมาตอนนี้ก็อยู่ที่ สิบสี่ สิบสามจุดสี่ นะฮะก็วิ่งอยู่เพราะแบตตัวนี้มันแบต มือสองแล้วก็แบตลูกเดียวด้วยนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตาม ช่องเตย ดี ไอ วาย เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วก็เป็นมือใหม่ด้วยนะครับมือใหม่หัดเล่นโซลาร์เซลล์นะครับก็เพราะตอนนี้พลังงานโซลาร์เซลล์กำลังมาแรงนะฮะ ก็แผงก็จะเป็นแผงเดียวนั่นแหละฮะนั่นนะแผงเดียวที่ตั้งอยู่นั่นนะกลางถนนนั่นนะครับ เป็นแผงเดียว ครับ อุปกรณ์ก็เต็มอยู่ก็ค่อยๆหัดทำไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้แดดก็อ่อน แดดไม่แรง แดดไม่แรงเลยวันนี้แดดอ่อนๆ เดี๋ยวก็จะต่อสาย จากตรงเนี้ยจะต่อสายก็เอาสายใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ มาต่อตัวเข้าราง terminal ตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นโหลดเอาไปใช้นะฮะ อันนี้ทดลองแล้วก็จะเอาแบตเข้ามาเพิ่ม เอาแบตมาเพิ่มแล้วก็จะเปลี่ยนจากตัวเบรกเกอร์ตัวนี้เป็น ดี ซี อันนี้คือทดลองนะฮะ ส่วนตัวนี้ก็จะเปลี่ยนพัฒนาไปนะฮะ ตอนนี้คือเป็นการทดลองจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะ P เอ่อ เอ็ม เอ็ม ที อะไรเนี่ยที่ดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ อนาคตนะฮะ อันนี้คือเป็นการทดลอง อาจารย์ก็บอกว่าเอาตัวถูกๆมาทดลองก่อนนะฮะ เราจะได้เป็นพอเราคล่องแล้วเราเก่งเราค่อยพัฒนา ก็ค่อยเรียนรู้ไปผู้เรียนงานก็ดูจากในคลิป YouTube ของพี่ๆหลายๆท่าน อาจารย์หลายๆท่านที่เอามาลงนะฮะ ก็ศึกษาเรียนรู้ไป ก็มาดูมาดูแบตอีกทีนะ ตอนนี้แดดก็อ่อนๆ แดดไม่แรง แดดช่วงบ่าย เห็นไหมช่วงบ่ายก็แผงก็แผงเดียว เดี๋ยวก็จะต่อเป็นอนุกรมสองแผงก็จะได้ตัววัตต์เพิ่มแอมเพิ่มขึ้นมานะ ตอนนี้ก็แผงเดียว โอเคครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดติดตามช่องเตย ดี ไอ วาย ไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันพฤหัสที่หนึ่งสิงหา สองห้าหกเจ็ด เวลานี้ก็จะบ่ายโมงแล้วนะครับ ทางช่องเตย ดี ไอ วาย นะครับ พอดีได้ไปเรียนรู้ระบบการติดตั้งโซลาร์เซลล์เบื้องต้นณวิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมกับทางอาจารย์ตุ้ยท่านสอนมานะฮะ ยังไม่จบนะฮะ พอดีว่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านสอนเกี่ยวกับการเซตค่าในระบบของโซลาร์เซลล์นะครับ ในระบบโซลาร์เซลล์นี้ผู้รายงานก็จะมาลองทำดูนะครับ วันนี้ก็ได้สั่งอุปกรณ์มาจากทางเว็บสองเว็บนะฮะ หลายๆท่านก็คงจะนี่อยู่ อันนี้ก็เป็นมือใหม่นะฮะ หัดหัดทำนะฮะ หัดเรียนรู้ไปหน่อยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแผ่นไดอะแกรม แผ่นไดอะแกรมที่ทางผู้รายงานก็ทำขึ้นมาคร่าวๆนะฮะ ทางคร่าวๆ แล้วก็นี่แผ่นนี้ก็จะเป็นแผ่นที่ได้รับการเรียนรู้มาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมา ทางอาจารย์ตุ้ยท่านแนะนำสอนมาก็คือให้เซตค่านะฮะ ให้เซตค่าตัวนี้นะฮะ ตัว solar charger อันนี้ราคาถูกๆนะฮะ ราคาถูกๆก็อยู่ประมาณ สามสิบ แอมป์นะ มันบอกว่าอะไรล่ะ solar charger นะ สิบสอง โวลต์ ยี่สิบสี่ โวลต์ สามสิบ แอมป์ ราคาในสองค่ายที่ออนไลน์กันนะ ราคาถูกๆนะฮะ ถ้าอย่างดีก็จะเป็น พี เอ็ม บี ที อันนี้ก็คือ พี ดับเบิลยู เอ็ม นะฮะ ราคาถูกๆเอามาหัดทำก่อน ส่วนตัวเบเกอร์นี่ก็จะเป็นเบเกอร์ของยี่ห้อช้างของถูกๆนะ ไม่ใช่ของ ดี ซี นะ ผู้รายงานเอามาหัดทำหัดใช้ดูก่อน เพราะตอนนี้ราคาก็ประมาณตกตัวหนึ่งก็ ยี่สิบ กว่าบาทหรือ สามสิบ บาทเนี่ย สามสิบ แอมป์นะ แต่ถ้าเป็นของ ดี ซี ของโซล่าโดยตรงก็ร้อยกว่าบาทนะ นี่ผู้รายงานเอามาทำ อันนี้ก็จะเป็นรางปลั๊กไฟต่ออีกทีหนึ่งนะครับ และตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลอดไฟ แอล อี ดี ในคู่มือเขาบอกออก ห้าสิบ วัตต์ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะฮะ อันนี้เป็นแบตเตอรี่ แห้งนะฮะในข้อมูลมันจะบอกว่า จี พี หนึ่งสองเจ็ดสอง เอฟ สอง สิบสอง โวลต์ อยู่ที่ สองจุดเจ็ด แอมป์ฮาวนะฮะเป็นแบตมือสองผู้รายงานซื้อมาราคา เท่าไหร่สองร้อยกว่าบาท นะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะฮะ แผงโซลาร์เซลล์ เดี๋ยวให้ดูแผงขนาดแผงข้อมูลแผงนะฮะ ข้อมูลแผงตรงด้านหลังนะฮะด้านหลังเนี่ยเขาจะบอกว่า สิบแปด โวลต์ สามสิบ วัตต์นะฮะ สิบแปด โวลต์ สามสิบ วัตต์ วี เอ็ม พี สิบแปด โวลต์ ไอ เอ็ม พี หนึ่งจุดหกหก แอมป์นะฮะอันนี้ขนาด สิบแปด วัตต์เขาก็จะมีสายมาให้ด้วยนะฮะ มีสายต่อข้อบวกข้อลบเดี๋ยวผู้รายงานก็จะไปเข้าข้อตัวข้อลบนะ อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆไปก่อน ก็วันนี้ก็จะมาลองหัดทำหัดประกอบ นะครับด้วยเล็กๆน้อยๆนะฮะ ค่อยเรียนรู้ระบบใหญ่ไปนะฮะก็ตามที่ท่านอาจารย์บอกก็ลองมาหัดทำหัดระบบเล็กๆน้อยๆเอา พอเราค่อยคล่องเราเก่งเราค่อยขยับไปขยับใหญ่เพราะการเล่นระบบโซลาร์เซลล์เนี่ย มันคือการลงทุน ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นเรียกอะไรแล้วมันจะมีกี่ระบบนะ มีอ่า off grid on grid high off grid high on grid อะไรก็ไม่รู้นะก็ก็ยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่ตัวเนี้ยคือมันจะต่อจากแบต มาเข้าตัว solar charger แล้วก็ไปตั้งค่าเซตค่าเสร็จแล้วค่อยไปเอาไอตัวไฟจากแผงโซล่า มาต่อเข้า ฮะมันจะมีอยู่ตรงเนี้ยมีอยู่ ฮะมีอยู่ช่องนี้เป็นช่องของแผงช่องนี้เป็นช่องของแบตส่วนช่องนี้เป็นช่องของไฟแต่ผู้รายงานก็จะเอาจากนี้มาเข้านี่ แล้วค่อยไปต่อเข้าที่หลอดไฟอีกทีนะฮะ ก็คร่าวๆดูพอดีซื้อ มาเล็กๆน้อยๆนะฮะ ก็ในค่ายสองค่ายที่ออนไลน์อยู่นะฮะส่วนแผงตัวนี้ซื้อมาก็ราคาสี่ร้อยกว่าบาทนะฮะ โซลาร์เซลล์สามสิบวัตต์สิบแปดโวลต์อ่ะสี่ร้อย สี่ร้อยต้นๆนะฮะลองลองดูนะฮะตัวนี้ส่วนแบตนี่ก็สองร้อยกว่าบาทตัวนี้ก็ สามสิบกว่าบาทตัวนี้ก็ ร้อยกว่าบาทอะไรประมาณนี้ชุดนี้ก็น่าจะอยู่ประมาณ ไม่ถึงพันนะฮะ ประมาณพันเออพันนิดๆนะฮะพันนิดๆนะชุดนี้ฮะก็จะมาลองต่อดูนะครับวันนี้เตย ดี ไอ วาย ก็มาหัดเรียนรู้ตามที่ได้ รับการเรียนการสอนจากทางอาจารย์ตุ้ยนะท่านก็สอนที่วิทยาลัยสารพัดช่างนครปฐมนะครับอยู่ในเลยอำเภอเมืองไปหน่อยก็ต้องเรียนเอกสี่ห้าครั้งถึงจะจบคอร์สนะฮะเพราะตอนนี้ระบบโซลาร์เซลล์กำลังมาแรง เห็นหลายๆท่านหลายๆท่านหลายๆอาจารย์หลายๆท่านผู้รู้นะฮะที่ทำคลิปในช่อง YouTube แล้วก็มีการออกเผยแผ่ผู้เล่นงานก็ดูในนั้นนะฮะ ก็ติดตามอยู่หลายๆช่อง นี่ฮะอย่างที่ ได้หลายช่องเคยเข้าไปดูก็ให้ความรู้สาระดีๆก็เอามาประยุกต์ใช้นะฮะเราก็ต้องหัดทำเพราะตอนนี้ทุกวันนี้โอ้โหฮะ แล้วค่าไฟก็ขึ้นจังนะฮะมันก็สู้ไม่ไหวเราก็ต้องมาเรียนรู้ระบบนี้อ่ะเดี๋ยวยังไง ผู้รายงานก็จะลองต่อดูเพราะวันนี้แดดก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ดูแดดเนี่ยนะ ดูแดดแดดไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าท้องฟ้ายังครึ้มๆอยู่บ้านผู้รายงานก็ผู้รายงานก็จะเอาตั้งไว้ตรงนี้แหละตรงหน้าบ้านเดี๋ยวลองทำดูลองเดี๋ยวมาเซตค่าดูก่อนนะฮะ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าค่อยมาดูต่อไปยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องเตย ดี ไอ วาย ทำว่าจะเป็นยังไงนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับเตย ดี ไอ วาย พาเที่ยวชมนะครับก็ให้ดูข้อมูลแผงอันนี้แผง สิบสอง โวลต์ สามสิบ วัตต์นะ แผงโซลาร์เซลล์ สิบสาม โวลต์เอ้ย สิบสอง โวลต์ สามสิบ วัตต์ พอดีก็ชาร์จ ไปตั้งแต่ตอนเช้านะฮะก็เดินสายสายมาเนี่ยเดินสายมาเนี่ยแล้วก็ตอนนี้คืออุปกรณ์ อุปกรณ์ไฟที่ผู้รายงานทำไว้ ตั้งไว้ที่ สิบสอง ชั่วโมงเห็นไหมฮะ พออันนี้มาปุ๊บมันก็ตัดทำงานแล้วนี่หลอดไฟก็สว่างอยู่ ถือว่าประกบความสำเร็จใช้ได้ฮะกับตัว solar charger PWM นะฮะ ตัวนี้เรามาเข้าแบต สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดหก โวลต์นะฮะกระแสไฟก็เนี่ยสว่างแล้วแต่ไม่รู้ว่า มันจะขนาดไหนอันนี้จะมองเห็นไหม ทีนี้มันกินโหลดอยู่ที่ สิบสองจุดหก แล้วก็เริ่มจะหมดแล้วทีนี้ต้องต้องปิดแล้วแหละเพราะว่าเดี๋ยวไฟมันจะหมดก่อนอันนี้ก็รู้เลยว่า พอเย็นปุ๊บมันก็จะตัด ทำงาน ส่องความสว่างใช้ได้ครับแต่ต้องไปเพิ่มแบตนะต้องไปเพิ่มแบต ครับเดี๋ยวก็โอเคครับก็สว่างใช้ได้อยู่นะนี่ฮะให้ดูแสงสว่างเห็นไหม แสงสว่างเขาก็โอเคอยู่นะสว่างเลยเห็นไหมนี่ บนฝ้าพอดีว่าตรงโน้นอยู่ก็สว่างอยู่เดี๋ยวเราเดี๋ยวผู้รายงานจะจับว่ามันสว่างแค่ไหนนะดูนะเห็นไหม ก็สว่างอยู่นะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยคือแสงไฟละความสว่างของเขา ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ กับโซลาร์เซลล์ รุ่น PWM ก็ถือว่าสว่างอยู่นะครับเห็นไหม หลอดไฟความสว่างเขาก็โอเคอยู่ให้นะสว่าง ตั้งไว้ที่ตรง อันนี้ตัว PWM ตอนนี้กินโหลดอยู่ที่ สิบสองจุดหก สิบสองจุดหก solar charger นะฮะ ส่วนตัวนี้แบตลูกเดียวนะผู้รายงานใช้แบตลูกเดียวด้วยเห็นไหมโทษที แบตลูกเดียว ที่ สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดสอง แอมป์ฮาวนะฮะแบตลูกเดียว กินโหลดอยู่ตอนนี้กินโหลดไปอยู่ที่ สิบสองจุดหก ก็เดี๋ยวคงต้องปิดไปแล้วแหละ โอเคครับผมแผงอยู่ตรงนู้นแผงอยู่ตรงนู้นความสว่างก็โอเคให้ดูความสว่าง ขอบคุณมากนะครับเตย ดี ไอ วาย ครับผมกับโซล่า แบบเล็กๆชุดประหยัดประหยัดครับขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ เตย ดี ไอ วาย เย็นวันที่ สี่ สิงหา สองห้าหกเจ็ด เวลานี้ก็ สองทุ่มนะฮะ เวลา สองทุ่ม ผู้รายงานก็มาทดสอบ ระบบไฟโซลาร์เซลล์จากแผง สิบสอง โวลต์ สามสิบ วัตต์นะฮะ แผง สิบสอง โวลต์ สามสิบ วัตต์ ไฟ ไฟตัว แอล อี ดี บอกออกที่ สี่สิบ วัตต์นะฮะ สีขาว ผู้รายงานประกอบเสร็จจากตัวระบบโซลาร์เซลล์แบบเล็กๆนะฮะ แบตเตอรี่ก็เป็นขนาด เนี่ยฮะ แบต ขนาดที่ สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดสอง แอมป์ฮาว แล้วก็ตัวโซล่าชาร์เจอร์ รุ่น PWM สามสิบ วัตต์นะครับ แล้วก็มาเข้าตัว terminal นะฮะ แล้วก็มาตัวเบรกเกอร์ ตัวแผงอยู่ตรงนี้ฮะ แผงเนี่ยฮะ พอดีผู้รายงานเอามาตั้งไว้ตรงนี้ เมื่อกลางวันก็เอาไปรับแดดแล้วนะฮะ แต่ว่าแบตเนี่ย แบตมันลูกเล็กไปหน่อย ต้องเพิ่มปริมาณแบตขึ้นมาอีก ต้องเพิ่มปริมาณแบต เพราะแบตตอนนี้แบตมันลูกเดียว ตอนนี้มัน โหลดมันกินอยู่ที่ สิบสองจุดหก ลงมาเกือบ สามขีด สี่ขีดไปแล้วนะฮะ แบตฮะ นี่ฮะ นี่ สิบสองจุดหก โวลต์ที่โหลดกินนะฮะ ไฟ แอล อี ดี ก็ทดสอบเสร็จแล้วเป็นระบบโซลาร์เซลล์เล็กๆนะฮะ ให้แสงสว่าง ความสว่างให้ดู หลอด แอล อี ดี นะฮะ คิดว่าอันนี้ผู้รายงานตั้งไว้ที่ สิบสอง ชั่วโมงนะฮะ พอตอนเย็น หกโมง หกโมงกว่าๆมันก็สว่าง หกโมงเช้าก็จะดับ แต่ว่าคงปริมาณเนี้ย แบตลูกเดียวเนี่ยคงไม่ถึงเช้าหรอก อันนี้คือเป็นการทดสอบ จะให้ดูความสว่างของแสงที่เขาทำได้นะฮะ ก็ ดูสว่างอยู่นะครับ ให้ดูแสงฮะ อันนี้เป็นที่บ้านผู้รายงาน ผู้รายงานก็นั่งทำให้แสงฝั่ง ฝั่งที่เห็นอยู่ตรงนู้นสองดวงตรงนู้นนะฮะ ก็จะเป็นของ ไฟโซล่าเล็กๆนะฮะ นั่นเป็นเล็กๆ อันนั้นก็ไม่ถึงเช้านะฮะ ก็มาลองทดสอบดูความสว่างของเขาก็ใช้ได้อยู่นะครับ จากแบตลูกเดียวนะ สิบสอง โวลต์ เจ็ดจุดสอง แอมป์ฮาวนะฮะ แบตลูกเดียวฮะ เนี่ยครับ แบตลูกเดียว เดี๋ยวผู้รายงานก็จะมาเพิ่ม เพิ่มแบต เพิ่มแบตก็เป็นสามลูกนะฮะ เพิ่มแบต แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวก็หาที่ตั้ง หาที่ตั้งหลอดไฟ แล้วก็หา ที่ตั้งแผง หาที่ตั้งแผงใหม่นะฮะ หาที่ตั้งแผงใหม่ เพราะแผงเขา เอ่อ อันนี้อยู่ครับ ยังไงก็ เอามาให้ดูที่จากไปเรียนมาจากอาจารย์ตุ้ยที่สารพัดช่างนครปฐมมานะครับ ก็มาทำประกอบเล็กๆ ระบบเล็กๆนะฮะ ระบบเล็กๆ แค่เล็กๆ แค่นี้ก็ลงทุนไปหลายตังค์อยู่นะครับ ลงทุนไปหลายตังค์อยู่ ก็โอเคครับผม เตย ดี ไอ วาย คลิปนี้ก็ให้ดูว่าเออ ก็ทำได้นะครับผม ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ